สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะมิวก็จะพาทุกคนนะคะมารีวิวใช้แล้วชอบอีกแล้วนะคะแต่ว่าจะเป็นหมวดของของจิปาถะต่างๆนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องหอมต่างๆเรื่องผมนะคะแล้วก็อะไรที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยรวมมาทั้งหมดในคลิปนี้นั่นเองนะคะอ่าแล้วก็จะมีกางเกงยีนอีกนะทุกคนมีคลิปหนึ่งรอติดตามนะคะแล้วก็มีคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนั่นเองนะคะมาเริ่มกันเลยนะทุกคนไม่เพื่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะอย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นที่นอนนั่นเองนะคะทุกคนทุกคนก็รู้ว่ามิวเคยรีวิวคลิปของที่นอนยางพาราไปแล้วซึ่งก็เป็นอีกอย่างนึงที่มิวใช้แล้วชอบนั่นเองนะคะทุกคนคือเรานอนทุกวันใช่ไหมเราก็ต้องแบบมีความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยมันนอนแล้วมันหลับสบายดีนุ่มนิ่มดีแล้วก็ไม่ปวดหลังรองรับน้ำหนักของเราได้ทุกส่วนของร่างกายอะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นที่นอนของ Good Morning Latex นั่นเองนะคะที่มิวเคยรีวิวกันไปแล้วซึ่งจะบอกว่ามันใช้แล้วดีจริงๆทุกคนอันนี้มันเป็นครั้งแรกที่มิวแบบได้ลองที่นอนยางพาราได้มองเขาจะมาเป็นแบบ หนาประมาณ สองจุดห้า หรือ สามจุดห้า ฟุตเนี่ยนะคะจำไม่ได้แล้วนะแล้วก็เอามาปูทับที่นอนที่เราเคยนอนนั่นเองนะคะมันก็จะช่วยให้ support ร่างกายของเรามากยิ่งขึ้นแล้วก็หลับสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะใคร สนใจนี่ก็ลองย้อนไปดูในคลิปนั้นกันได้นะจะบอกว่าตั้งแต่นอนมาเนี่ยก็คือหลับสบายทุกคืนจริงๆนะคะไม่มีวันไหนที่หลับไม่สบายเลยแล้วก็ ไม่มีอาการปวดตัวปวดหลังปวดแขนปวดขาอะไรแต่อย่างใดด้วยนะคะนุ่มนิ่มนอนหลับสบายจริงๆนะจ๊ะไปดูได้นะคะของ Good Morning Latex นะคะน้ำยาบ้วนปากทุกคนตัวเนี้ยเพิ่งค้นพบได้ในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะเพราะว่าจริงๆมิวเป็นคนที่ลองน้ำยาบ้วนปากมาหลายตัวเออก็จริงๆว่าจะมารวมรวมน้ำยาบ้วนปากที่แบบเคยใช้มาทั้งหมดอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรแสบปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าค้นพบมาว่าตัวนี้ชอบที่สุดในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะนั่นก็คือ <laughs> นี่ยกมาให้ดูเลยนะทุกคน ฟลูโอคาริลนะคะ Zero Alcohol สูตรเลมอนมิ้นท์นั่นเองนะทุกคนสีน้ำเขาจะแบบออกแนวเขียวๆหลอกๆนิดนึงนะคะเขียวๆเหลืองๆแบบนี้นะคะก็มันจะเป็นสูตรที่มี เลมอนกับมิ้นท์นะคะมันจะช่วยให้ปากเราก็มีความสดชื่นนั่นแหละนะแล้วก็ยับยั้งแบคทีเรียนะคะและที่สำคัญเขาไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะซึ่งใครที่แพ้แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้เลยนะคะเขาจะช่วย แอนตี้แบคทีเรียลดกลิ่นปากนะคะแล้วก็มีฟลูออไรด์ช่วยป้องกันฟันผุอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วที่สำคัญคือไม่แสบปากทุกคนบางยี่ห้ออย่างเช่น Listerine อะไรเงี้ยทุกคนก็จะรู้ว่ามันแสบปากมากนะคะคือทนได้ไม่นานมันก็จะแบบต้องบ้วนทิ้งอะไรเงี้ยอันนี้คืออยู่ได้แบบหลายเป็นนาทีเลยนะทุกคนแล้วแต่เราจะทิ้งไว้เลยนะคะแต่สำหรับอันนี้มิวทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะคะก็กลัวๆปากไปนะคะระหว่างนั้นก็แบบเออดูคงดูข่าวดู YouTube ไปนะคะหลังจากแปรงฟันเสร็จนะทุกคนอันนี้นะแล้วก็บ้วนทิ้งนั่นเองนะคะเป็นกลิ่นมิ้นท์แล้วก็มะนาวขึ้นมาซึ่งแบบหอมสดชื่นมากๆเลยนะคะทุกคนช่วยดับกลิ่นปากได้ระดับหนึ่งแล้วก็ป้องกันฟันผุด้วยนะคะอย่าลืมนะคะถ้าใครแบบอ่า มีแนวโน้มว่ากลัวจะแปรงฟันไม่สะอาดอะไรเงี้ยลองบ้วนปากซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ดีงามมากนะจ๊ะสูตรนี้นะคะทุกคนเขามาในราคาไม่แพงนะทุกคนเนี่ยมาในปริมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะแต่ว่าราคาที่มิวซื้อก็ประมาณหกสิบกว่าบาทเท่านั้นเรื่องของผมบ้างนะคะทุกคนจริงๆมิวจะทำคลิปแยกอีกทีนึงนะแต่ว่า มันไม่ค่อยเยอะนะ ก็เลยแบบเอามารวมในคลิปนี้คลิปเดียวเลยก็แล้วกันนะคะ เป็นมาสก์ผมนั่นเองนะคะที่มิวเคยรีวิวไปนะคะของ อิจิคามินั่นเองนะคะทุกคน Premium Hair Treatment Mask นะคะ ตัวนี้ก็เป็นโอเคมาก <laughs> ที่ชื่นชอบของใครหลายคนมากนะคะไม่ว่าเป็น youtuber beauty youtuber ต่างๆนั่นเองนะคะทุกคนทั้ง ไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ตัวนี้คือดีงามมากเลยนะจ๊ะ ซึ่งลองครั้งแรกแล้วก็เออ ดีงามจริงแล้วกลิ่นเขาก็มีความว่าหอมมากๆนะคะ นี่หอมจริง มันเป็นกลิ่นองุ่นองุ่นนิดนึงทุกคนสีเขาจะคล้ายๆตรงนี้มันเลยสีจะออกแบบเนื้อเนื้อนูดๆนิดนึงนะคะ กลิ่นหอมแบบผู้ดีพรีเมียมมากๆเลยนะคะตัวนี้แต่ก็สมราคาเขานะคะ เพราะว่าเขาแบบ ช่วยป้องกันผม ให้มันแบบมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพรจากญี่ปุ่น แล้วก็ช่วยซ่อมแซมผมเสีย ก็ยังคงความชุ่มชื้นอยู่อะไรเงี้ยนะ คือมาร์กอันเนี้ยพอใช้ที่ไรก็คือไม่เคยผิดหวังนะคะ แต่ถ้ากลัวมันหมดก็ <laughs> อาจจะใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะ หรือไม่ก็วันเว้นวันก็ได้นะคะ ซึ่งมิวก็ใช้ วันเว้นวันนั่นเองนะคะ ทุกคน ถ้าอยากให้ผมดูแบบมีสุขภาพดีไม่แตกปลายดูมีความชุ่มชื้นลดการเสียดสีของผมตอนเราเป่าแห้งอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะทำให้ผมมีสุขภาพดียิ่งขึ้นจริงๆนั่นเองนะคะ ก็หมักไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ระหว่างนั้นก็คือแปรงฟันบ้วนปากไปอย่างที่บอกนั่นเองนะทุกคนก็จะช่วยให้ผมของเรามีความแข็งแรงนั่นเองนะจ๊ะ สามารถหาซื้อได้ตามเอ่อตรูฮะหรือว่าร้านที่มันขายของเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะทุกคนแต่จริงๆออนไลน์ก็มีแล้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้ลองไปดูได้นะคะแต่มีอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคนเออปริมาณสองร้อยกรัมนั่นเองนะทุกคนก็จะเอามาใช้ร่วมกับ ครีมนวดผมของเราก็ได้นะ ผสมครีมนวดผมครึ่งนึงหรือว่าแล้วก็มาสก์ตัวนี้ครึ่งนึงก็ได้เลยนะคะทุกคน น้ำหอมกันบ้างนะคะเออจะบอกว่าไม่เคยมารีวิวในปีนี้เลยใช่ไหมว่าซื้อน้ำหอมอะไรมาบ้างนะคะแล้วก็เพราะว่าแต่ละอย่างมันไม่ได้มีแบบยี่ห้ออะไรเงี้ยทุกคนก็คือเป็นกลิ่นที่มิวชอบนั่นแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้มียี่ห้อตามแบบตลาดนัดนั่นแหละที่เราชอบก็กลิ่นก็คือจะแบบอาจจะไม่ติดทนเท่าไหร่นะแต่ว่า ฉีดได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยอยู่บ้านก็ฉีดได้นะไม่ต้องกลัวหมดนั่นเองเพราะว่ามาในราคาแบบ ไม่ถึงไม่ถึงสองร้อยคนร้อยกว่าบาทนั่นเองนะคะอ่ะตัวแรกนะคะ จะเป็นของชื่อว่ามากี้นะทุกคนตัวเนี้ย <laughs> คือจำไม่ได้แล้วว่ากล่องมันเรียกว่าอะไรนะคะแต่ว่าทรงมันจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะเขาจะมาในปริมาณน่าจะเป็นน่าจะร้อยมิลลิลิตรทุกคนเออ de parfum แต่ว่าให้ความรู้สึกเหมือนกับ อี ดี ที ธรรมดานะก็ฉีดแป๊บหนึ่งก็ อาจจะอยู่ไม่ได้นานเท่าไหร่แต่ว่าเราสามารถฉีดได้ทั้งวันแล้วก็กลิ่นไม่ได้แรงมากกลิ่นตัวนี้มันจะเป็นแบบ กลิ่นเหมือนผู้หญิงหวานๆนะหอมๆอะไรเงี้ย แล้วก็ กลิ่นดีนะคะไม่ทำให้มันไม่ฉุนไปสำหรับมิวนะทุกคนแต่ว่าไม่เลี่ยนเป็นดอกไม้นะคะมันชื่อว่าดอกมากี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะตัวเนี้ยแต่ว่าคือดมครั้งแรกเลยก็คือ กลิ่นเออลืมบอกไปว่ากลิ่นตัวนี้คล้ายๆ Soap and Glory ครีมของเขาอะทุกคนที่มันเป็น butter อะเนี่ยคล้ายๆเลยนะคะมิวก็เลยซื้อมาเออจำได้แหละกลิ่นประมาณนั้นนะทุกคนถ้าใครอยากลองดมกลิ่นก็ไปลองดมกันได้ของ Soap and Glory คล้ายๆกันเลยโอ้มิวก็เลยแบบซื้อมานะมาในราคาร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองที่ตลาดนัดนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็แคปหน้าจอไปนะคะแล้วก็ไปค้นหาใน Google นะคะว่ามันคืออะไรนะคะก็ประมาณนี้นั่นเองนะคะสำหรับตัวแรก Gino McCray นะ Secret Heart เป็น Body Mist นั่นเองนะคะทุกคนตัวเนี้ยก็มาในประมาณหนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะฉีดได้ทั้งผมแล้วก็ฉีดได้ทั้งตัวเลยนะคะกลิ่นเขาจะเป็นแบบเซ็กซี่มีความลึกลับนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้เซ็กซี่มากนะคะทุกคนดูแบบมีอะไรอะไรอย่างงี้ดูน่าค้นหาอะไรอย่างงี้นะคะตัวนี้เขาบอกว่าเป็นอ่า เออใช่จริงน่าค้นหาจริงไหมอืมมิวเดาถูกนะคะตัวสีม่วงตัวนี้นะสีม่วงนะทุกคนมันจะมีหลายสีเลยนะสีชมพูสีส้มสีเขียวก็จะเป็นแอปเปิลหน่อยสี อ่าชมพูก็จะเป็นแบบสตรอเบอรี่อะไรจำไม่ได้แล้วแต่ว่าสีม่วงเนี่ยค่ะถูกจริตกับมิวที่สุดนะคะแล้วก็สีม่วงเนี่ยเป็นอะไรที่ ในร้านที่มิวเคยซื้อประจำอ่ะมันขายหมดไปแล้วด้วยนะคะลองไปตามตามกันได้นะตัวนี้ชื่อว่า Secret Heart นั่นเองนะคะทุกคนถ้าใครชอบกลิ่นแนวลึกลับน่าค้นหาดูแบบผู้หญิงมีอะไรอะไรเงี้ยลองไปดมกลิ่นกันได้นะคะหรือว่าถ้าใครชอบกลิ่นอื่นก็ลองไปซื้อตามกันได้นั่นเองทุกคนมาในราคาไม่ถึงร้อยอ่ะก็เก้าสิบเก้าบาทนะเท่าที่มิวจำถ้ามิวจำไม่ผิดนะคะก็ฉีดไปตามแบบซอกคอหรือว่าจุดชีพจรต่างๆใช่ไหมแล้วก็จักแร้อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะคะเพื่อเพิ่มความมั่นใจในแต่ละวันนั่นเองก็ตัวนี้ถ้าอยู่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทุกคนแต่ว่าหลังๆแบบพอผ่านไป ห้าถึงหก เจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเนี้ยกลิ่นมันก็จะเริ่มหายไปแต่ว่ามันไม่ได้หายไปทั้งหมดนะคะมันก็ยังอยู่แบบถ้ามาดมใกล้ๆอ่ะมันจะได้กลิ่นทุกคนเออนะคะถ้าผู้ชายอยู่ใกล้ๆก็จะคือแบบเออได้กลิ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยู่แบบไกลๆก็จะอาจจะไม่ได้กลิ่นจะต้องมาดมใกล้ๆนะคะ <laughs> โอ้ย ต่อไปนะคะเป็น everyday use นะที่มิวใช้นะคะก็จะเป็นรุ่นอันนี้ตัวนี้มีกล่องทุกคน ตัวนี้ชื่อว่า Soft Love Perfume นั่นเองนะคะกล่องมันจะเป็นประมาณนี้อ่ะยี่ห้อนี้เป็น InStyle นะคะตัวนี้ใช้ได้ทุกวันจริงนะคะไม่ไม่ฉุน หมดเมื่อไหร่ก็คือเติม ได้ตลอดมันเป็นกลิ่นหอมที่ มันเป็นกลิ่นที่หอมหอม สะอาดสะอาดนะคะแล้วก็ ออกแนวมีแบบ คล้ายๆแบบฝรั่งหอมผลไม้ ผสมดอกไม้อะไรเงี้ยทุกคนกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่สนุกนะคะแล้วก็สดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถใช้ได้ทุกวันจริงๆที่บอกอย่างที่เขาบอกชื่อว่าเป็น soft love นั่นเองค่ะกลิ่นเขาจะบางๆเบาๆต้องมาดมใกล้ๆเช่นเดียวกันนะคะถึงจะได้กลิ่นแบบเฮ้ยน่าดมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เป็นผู้หญิงหวานๆแบบร่าเริงสดใสอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะจ๊ะที่ม้วนผมทุกคนจะเป็นที่ม้วนผมทุกคนที่มิวเคยรีวิวไปแล้วลองของกันไปแล้วนะคะในราคาสามสิบเก้าบาทนั่นเองนะจ๊ะนี่มันจะเป็นประมาณนี้ สีม่วงนะคะข้างในอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะไอ้ตรงสติกเกอร์นี่คือมิวเอามาแปะทีหลังนะคะกล่องเขาจะมีกล่องมาให้เลยนะพอเปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้เออนะคะ ตัวนี้ก็คือเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยนะ ไม่มีระดับความร้อนให้เปิดนะคะว่าว่าระดับเท่าไหร่นะรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ จากไฟสีน้ำเงินสีสีแดงมันจะกลายเป็นสีน้ำเงินนะให้เราใช้งานได้เลย แต่ว่าข้อเสียตัวนี้ก็คือมันก็จะจับยากนิดนึงนะทุกคน ถ้าใครผมยาวมากก็แนะนำให้เป็นแกนใหญ่ดีกว่านะคะ แต่ว่าเนี้ยก็ใช้ได้นะคะ ใช้ได้ แต่ว่าจะต้องแบบเวลาม้วนก็คือต้องแบบจับตรงนี้นิดนึง ถ้าไปโดนตรงเนี้ย ถ้าไปโดนตัวตรงตัวขาวๆเนี่ยมันจะร้อนนะทุกคน ต้องพยายามจับตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ยิ่งอยู่ยิ่งอยู่นานมันก็จะยิ่งร้อนนะคะ ทุกคน เพราะว่าไม่รู้อุณหภูมิมันประมาณเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีบอกนั่นเองนะคะ ข้างในมันก็จะเป็นตัวเปิดปิดนี่แบบนี้นั่นเอง แต่มิวก็เปิดไว้ตลอดนั่นแหละจะได้รู้นะคะว่าถ้าไฟมันขึ้นก็แสดงว่าเออใช้ได้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ผมสั้นประมาณนี้ก็คือใช้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าผมยาวแบบนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลานิดนึงทุกคน แล้วก็ จับช่อมาเนี่ยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะ แค่แบบบางๆ แล้วก็ม้วนอะไรไปอย่างเงี้ย ได้แหละได้แหละ แต่ว่าตอนม้วนเนี่ยก็จะต้องแบบ อ่ะ มีสมาธินิดหนึ่งนะคะ เวลาม้วนก็ห้ามโดนตัวขาวๆนะอย่างที่บอกใช้ได้ดีมาตลอดทุกคนไม่ได้ทำให้แบบผิดหวังไฟไม่ได้ช็อตผมไม่ช็อตอะไรนะคะ แล้วก็เออแต่มันก็อยู่ที่เราบำรุงผมด้วยนะคะทุกคนน้ำยากันความร้อนก่อนที่เราจะม้วนผมนั่นเองนะคะ หรือไม่ก็ให้ผมมันแบบ แห้งๆหมาดๆสัก ผ่านกาลเวลาไปสักวันหนึ่งเนี่ยมันกำลังจะเหนียวได้ที่อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ก็ควรแก่การม้วนผมอะไรอย่างงี้นั่นเองเทียนหอมนั่นเองนะคะทุกคนเนี่ยเพิ่งจะเข้าวงการเทียนหอมกับเขานะคะเมื่อปีนี้นั่นเองนะคะได้ลองเทียนหอมหลายๆกลิ่นนะคะแล้วก็แต่มีที่ชอบ จริงๆแล้วก็ลองรู้สึกว่าเออกลิ่นนี้ถูกจริตกับเรามากที่สุดนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันสองแบรนด์นะคะทุกคนแบรนด์แรกนะคะจะเป็นแบรนด์ของ waft blends นั่นเองนะคะทุกคนดูที่มามาจากพี่พี่ Blacklist Secret นั่นเองนะคะก็เลยลองเข้าไปดูใน IG เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันราคาถูกจริงแกคือขวดขวดแค่เนี้ยหกสิบห้าบาทเท่านั้นสามารถซื้อมาลองได้เลยนะคะและกลิ่นที่มิวชอบที่สุดที่มิวเคยลองมานะคะก็จะเป็นกลิ่น Bubbling Brook นะคะทุกคนอันนี้เข้าไปดูเข้าไปดูมามันเป็น base ลาเวนเดอร์จะช่วยให้การหลับพักผ่อนของเราเนี่ยมีความว่าแบบเฮ้ยน่านอนมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามิจะจุดก่อนนอนไงคะก็ช่วยให้เราเราหลับสบายขึ้นแล้วก็เพิ่มบรรยากาศในก่อนนอนได้ดีเลยทีเดียวนะคะกลิ่นนี้ก็คือกลิ่นที่มิวชอบมากที่สุดนั่นเองกลิ่นมันจะเป็นออกแนวหอมละมุนไม่หอมไม่หอมเปรี้ยวไม่หอม ไม่หอมแบบ เผ็ดหรือว่าหอมฉุนอะไรเงี้ยคือหอมละมุนมากแล้วก็เหมาะแก่การจุดก่อนนอนมากๆเลยนะสำหรับ Bubbling Brook ตัวนี้นะคะที่ลองมาทั้งหมดก็คือชอบตัวนี้มากที่สุดนั่นเองค่อนข้างที่จะเปิดรับเป็นออเดอร์นะทุกคนก็เขาจะมีกำหนดวันมาให้ตอนสั่งซื้อนะคะก็ลองเข้าไปดูใน IG ของเขาได้นะจ๊ะก่อนสั่งซื้อนะจ๊ะทุกคนเขาอธิบายไว้หมดแล้วเรียบร้อยแล้วก็เจ้าของเขาค่อนข้างจะน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะเข้าไปดูแบรนด์ต่อไปนะคะเป็นแบรนด์ที่มิวเพิ่งได้มาแล้วก็จริงทำคลิปเปิดกล่องไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตัดทุกคนแต่คือได้กลิ่นนี้มาคือชอบเลยนะคะเพราะว่าดีงามไม่แพ้กับ waft blends ตะกี้เลยแต่ว่าเหมือนเขาเพิ่งเริ่มทำมันก็เลยแบบอาจจะยังไม่ค่อยติดตาติดใจคนไทยเท่าไหร่ยังไม่เป็นที่รู้จักนะแต่ว่า อ่ะมันก็น่าสนับสนุนนะสำหรับแบรนด์นี้นั่นเองนะคะ ชื่อว่า Minimoon Snuff นั่นเองนะคะทุกคน เออ เป็นแบรนด์เทียนหอมไขถั่วเหลืองเช่นเดียวกันนะตัวนี้ก็ว่าเป็นก็เป็นของไขถั่วเหลืองนะคะทุกคน ค่อนข้างที่จะละลายเร็ว แล้วก็กลิ่นหอมมันกระจายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ไม่ต้องรอแบบนานอะไรอย่างเงี้ยนะกลิ่นก็คือหอมไวแล้วนั่นเองนะคะ ตัวของ Minimoon Snuff เนี่ยจะเป็นกลิ่นของ Snow Drop นั่นเองนะทุกคนเลือกมานะคะ แต่ว่าเขาก็มีอีกกลิ่นหนึ่งที่มิวได้รางวัลมานั่นเองคือมิวไม่ได้สั่งซื้อมาแบบเยอะเหมือน waft blends นะแต่ว่าสั่งมาลองก่อนนะตัวหนึ่งนะคะกลิ่น Snow Drop นะชื่อมันก็คือบอกแล้วนะคะว่าจะเป็นแบบเหมือน snow ที่ตกลงมานั่นเองนะคะกลิ่นมันจะเป็นเหมือนแบบหน้าหนาวเย็นๆหอมๆก็จุดก่อนนอนก็คือแบบหลับสบายอะไรเงี้ยนะคะ base เขาจะเป็น กลิ่นของต้นสน อืม นั่นเองนะคะดมแล้วก็รู้สึกว่า <laughs> กลิ่นดีมากนะทุกคนจุดแล้วก็หลับสบายมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะกระกระจายทั่วห้องได้ง่ายได้ได้ไวแล้วก็ได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะสำหรับแบรนด์ของ Minimoon Snuff นั่นเองนะคะทุกคน เขามีให้เลือกอีกหลายกลิ่นเช่นเดียวกันนะคะลองเข้าไปดูใน ไอ จีของเขาได้นั่นเองเจ้าของเขาก็น่ารักไม่แพ้กันนะคะทุกคนลองไปดูกันนะคะอันเนี้ยก็ราคาไม่แพงเหมือนกันทุกคนเนี้ยก็คือหกสิบห้าบาทนะคะเหมือนเราซื้อมาลองจะได้ลองกินว่าเออมันกลิ่นมันประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเราอยากได้สเกลใหญ่กว่านี้เราก็สั่งอีกทีหนึ่งได้นะไปลองดูใน ไอ จี ของเขาได้นั่นเองนะคะ Minimoon Snuff นั่นเองนะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะทุกคนเนี่ยตัวนี้ก็คือเป็นเหล่าเทียนที่มีแบบชอบจุดก่อนนอนนั่นเองมันก็จะเป็นแบบ เอาได้บรรยากาศก่อนนอนอะไรเงี้ยทุกคนก็คืออัดในห้องนอนนั่นเองนะคะมันก็ได้แบบเออบรรยากาศที่แบบน่านอนอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะจ๊ะครีมทามือทุกคนของวาสลีนนั่นเองนะคะตัวนี้ก็ชื่อว่าวาสลีน Extract Care Protect and Care Hand Cream นั่นเองนะคะลดการสะสมของแบคทีเรียด้วยนะคะของเราชุ่มชื้นด้วยนั่นเองนะคะเขามี Moisturizer Booster นะทุกคนก็มี Essential Oil ด้วยตัวนี้ค่อนข้างที่จะกลิ่นดีงามมากกลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นสะอาดๆเหมือนสบู่นะคะช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าใช้มากนะคะแล้วก็ช่วยให้มือของเรานุ่มด้วยเพราะว่าการทาแบบฉีดด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์มันทำให้บางตัวมันจะทำให้ผิวหลังมือของเราแห้งมากๆเลยยิ่งไปแบบอยู่ในที่อากาศเย็นๆยิ่งช่วงนี้อากาศหนาวนะมันก็ทำให้มือของเราแห้งยิ่งไปอีกทุกคนเพราะฉะนั้นครีมทามือก็เป็นอะไรที่สำคัญนะคะตัวนี้ก็คืออยากจะป้ายยามากๆเลยนะคนตัวนี้มาในปริมาณ แปดสิบห้า มิลลิลิตร นั่นแหละนะคะทุกคนราคาห้าสิบกว่าบาทเท่านั้นเองทำให้มือของเราชุ่มชื้นยับยั้งแบคทีเรียด้วยนะจ๊ะไปลองดูจ้าที่วัตสันก็มีนะคะแล้วก็ออนไลน์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเพลงที่มิวชอบฟังนะคะช่วงนี้คือฟังบ่อยที่ปีที่ผ่านมาคือฟังบ่อยมากเลยก็จะเป็นของ อัลบั้มของยังโอมนั่นเองนะคะเออก็คือการันตีเลยว่าใน JOOX เนี่ยมิวเป็นแฟนตัวยงของยังโอมนั่นเองนะคะทุกคนฟังเพลงในอัลบั้มของเขานะคะเกือบจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเขาไปแล้วนะคุณคือไม่ได้ชื่นชอบอะไรเขามากแต่ว่าชอบเพลงเขานะคะแล้วก็ชอบดนตรีของเขานั่นเองนะจ๊ะเออช่อง Youtube ที่มิวชอบดูในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองค่ะแต่ว่าก็มีหลายหลายช่องเลยนะที่มิวชอบอะไม่อยากจะทำคลิปแยกนะก็เลยเอามาทำคลิปนี้ในคลิปเดียวแล้วกันนะคะ ช่องที่มิวชอบดูมากมากเลยนะคะในปี สองพันยี่สิบ นะคะก็จะไม่พ้นนะคะช่องของตาเอก Heartrocker นั่นเองนะทุกคนเป็นช่องเกมที่แบบ เกือบจะเป็นช่องเดียวที่มิวดูหรือไม่ก็แบบถ้าเป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องผีนะก็มิวก็เคยบอกไปแล้วนะคะว่ามีช่องอะไรที่ชอบดูบ้างแต่ว่าที่ชอบดูแล้วก็ชอบฟังมากที่สุด The Ghost Radio นะคะกับ The Shock นั่นเองแต่ The Ghost จะฟังบ่อยมากกว่านะส่วนถ้าเป็นช่อง Beauty ที่มิวชอบดูนะคะในช่วงปี สองพันยี่สิบ ก็จะมีของพี่ๆ Blacklist Secret ทุกคนเป็นปีที่ฮิตมากเลยสำหรับพี่เขานะเพราะว่าสีผิวใกล้เคียงกันนะคะแล้วก็นคติความคิดอะไรก็ค่อนข้างที่จะชื่นชมพี่เขานั่นเองนะคะแล้วก็เป็นสองสาวที่สวยแซ่บนั่นเองนะคะเออแล้วก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับ Beauty แล้วก็ไลฟ์สไตล์แล้วก็ Blog นั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็ช่องอีกคนนึงนะคะก็จะเป็นของพี่ noyneung นั่นเองทุกคนโดยเฉพาะแบบอ่าหมวดของน้ำหอมต่างๆขอดมได้ไหมคะเอยนะคะแต่งอยู่นั่นแหละเอยแล้วก็เปิดถุงเก่งเอยนะคะคือชอบจริตของเขาตอนแบบพูดอะไรเงี้ยคืออยากพูดได้แบบเขานะอะไรก็คือตลกไปหมดนะคะแล้วก็ ไม่ต้องใส่ซาวก็คือตลกเองได้นะคะ ชอบมากเลยนะคะ <laughs> เอออยากเป็นอย่างพี่เขานั่นแหละทุกคนแล้วก็แต่งหน้าเก่งมากนะคะแต่งหน้าแบบ sound effect ต่างๆรีวิวต่างๆคือพี่เขาเป็นคนที่รีวิวอะไรแล้วก็แบบเห็นชัดจัดจริงแล้วก็มีข้อมูลแน่นมากนะคะอยากเป็นให้ได้อย่างเขานะแต่ว่าก็ <laughs> ไม่ได้ศึกษามาแบบ ลึกขนาดนั้นนั่นเองนะคะก็เอาตาม feel ที่เรารู้สึกในตอนนี้เพราะว่ามิวไม่ได้แบบมีสคริปต์อะไรเท่าไหร่คือที่พูดมาเนี่ยก็ไม่ได้แบบนึกก็คือนึกออกจากในสมองเลยนะคะไม่ได้แบบเตรียมเติมอะไรกันมาขนาดนั้นนะคะคือพี่เขาเป็นคนที่อธิบายค่อนข้างดีมากๆเลยก็คือ ชื่นชมค่ะแล้วก็ยกให้เป็นช่องที่เราชอบในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะจ๊ะทุกคนเอ๋ยนะคะทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะคะที่มิวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างที่มิวชอบในหมวดอื่นๆนะคะของปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็ไปติดตามพวกเขากันได้แล้วก็ไปใช้ตามกันได้ไปซื้อตามกันได้นะคะทั้งหมดที่มิวพูดมานั่นเองนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคนมิ Merrygirl ค่ะไปแหละบ๊ายบาย พูดเสียงแหบเสียงแห้งแล้ว เกือบสามสิบนาที <laughs> ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย